สถานการณ์ปัจจุบันของเราเนี่ยคือสถานการณ์สภาวะข้าวยากหมากแพงเงินเฟ้อสูงแล้วก็เศรษฐกิจเนี่ยมันไม่โตแปลว่ารายได้ของคนเนี่ยมันไม่ได้มีมากขึ้นกลุ่มอุตสาหกรรมที่ได้เปรียบภายใต้สถานการณ์นี้ก็คือโรงพยาบาลไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เขาปรับเพิ่มขึ้นค่ารักษาพยาบาลได้กลุ่มโรงพยาบาลจึงมักเป็นกลุ่มที่ทนทานเราจะเห็นได้จากตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเรื่องการเมืองก่อนด้วยการเมืองก็แย่เฟ้อก็ยังเยอะอีกตอนนั้นเนี่ยกลุ่มโรงพยาบาลเป็นหนึ่งในกลุ่มที่ให้ผลตอบแทนที่ดีมากก็เหตุผลง่ายๆครับอยากจะเฟ้อก็เฟ้อได้เขาก็ขึ้นราคาปัจจุบันก็เป็นแบบนั้นนะครับผมมองว่าถ้าเราอยากจะหลบลี้หลีภัยในอนาคตข้างหน้าเนี่ยกลุ่มโรงพยาบาลเป็นหนึ่งที่เราต้องเอาเพียงแต่ว่ามันก็มีหุ้นในโรงพยาบาลที่ไม่จำเป็นต้องไปตามกระแสที่มันขึ้นไปเนี่ยมันคงไม่ได้รวยกันทุกคนเพราะว่ามันต้องเกิดจากกลุ่มคนไม่กี่กลุ่มที่เป็นผู้เข้าซื้ออยู่แล้วดังนั้นถ้าเราเข้าไปแล้วติดอยู่ในกับดักก็อาจจะโดนเขาเช็คบิลได้ถ้าไม่ทันก็คือไม่ทันก็
อืม ครับ
มาถึงเวลาที่ผมเคยคุยกับพี่เอกแล้วนะฮะเมื่อนานแสนนาน
ครับ สงกรานต์จะต้องขายจำได้
ใช่ ใช่ใช่
เออ
ครับตอนนี้ภาพ
สงกรานต์จะต้องขาย
มันชัดเจน
อ่า
ภาพมันชัดเจนในตัวมันเองแล้วนะครับว่า ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันกำลังเข้าสู่โหมดที่จะไปต่อไม่ได้
ครับ อ่า ครับ
นะครับ เรื่องราวคงไม่ต้องไปเล่ามากนะครับมันก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงเรื่องของสภาพคล่องนะครับแต่ว่า
ครับ
ผมมองว่าอย่างนี้ว่าในระยะถัดไปเนี่ยถ้าเราจะบอกว่าหุ้นจะโตเนี่ยจะโตด้วยอะไรเนี่ย จริงๆนะแรงขับเคลื่อนที่ทำให้ตลาดไปหรือหุ้นไปอะไรต่างๆเนี่ยมันจะมี2เรื่องก็คือการเติบโต
อืม
ทางเศรษฐกิจแล้วก็กำไร อันนี้นะฮะเรื่อง
ครับ
growth อันนี้ข้อแรกนะครับก็คือปัจจัยพื้นฐานนั่นเอง
อืม
fundamental นะครับอันที่2ก็คือเรื่องของสภาพคล่อง
อืม
ถ้าเรื่องของ fundamental เนี่ยผมก็มองไม่ออกว่าในเดือน2เดือนข้างหน้าเนี่ยไทยจะโตด้วยอะไรแล้วกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยมันจะดีขึ้นจากไตรมาสหนึ่งได้ยังไงอันนี้ดูไม่ออก
อืม ครับ
นะนี่เรื่องแรกนะฮะเรื่องที่2ก็คือเรื่องของสภาพคล่องมันชัดเจนว่าเราจะได้เห็นการถอนสภาพคล่องอย่างแรงจากเฟด เขาเอาจริง นะฮะแม้ว่าตอนนี้เราจะบอกว่าเอ้ยตลาดรับรู้ข่าวไปแล้วมันคือการรับรู้นะฮะแต่เรายังไม่ได้เห็นผลของมัน ว่าเวลาโดนดูดไปแล้วเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราเอาดูตอนที่มันกลับมันสภาพคล่องเข้ามาแล้วกันตอนสภาพคล่องสูงเนี่ยตลาดหุ้นไทยเทรดกันอยู่เฉลี่ยแค่วันละ 50,000 กว่าล้านนะครับตอนปี 2019 พอปี
ครับ
2020 เทรดกันเป็น 67,000 ล้านปี 2021 เทรดกัน
อืม
88,000 ล้านปีนี้เนี่ย
อืม
90,000 ล้าน
ครับโอ้โห
นะถ้ามีการถอนสภาพคล่องก็แปลว่ามันก็ต้องกลับไปใกล้เคียงกับตอนก่อนเกิดโควิดนะฮะหรือกลับไปอาจจะกลับไปไม่ได้ดีจากปี
ครับ
2020 มากนะครับก็
อืม
อาจจะได้เห็นมูลค่าการซื้อขายหดกลับไปใกล้ๆ 60,000 หรือต่ำกว่า 60,000 แล้วก็อยู่ยาวเลยก็ได้
อืม ยาวยาวเลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะแปลว่าจากนี้ไปหลังสงกรานต์เนี่ยนอกจากหุ้นจะซึมลงวอลุ่มยังหายไปประมาณครึ่งหนึ่ง
นะครับ ถูกต้องครับเพราะว่าตอนเขาให้สภาพคล่องเรามา volume ก็เพิ่มขึ้นไงฮะอันนี้เขาจะถอนกลับแล้วถอนใกล้เคียงกับตอนที่ให้มาด้วย
อ่าอ่าอ่า
ถอนเลือด
จะตกแรงไหมเดี๋ยวก่อนจะตกแรงไหม
อ๋อคงไม่ครับมันก็คงจะเป็นสภาวะต้มกบนะครับพี่เอกก็คือ sideway down ลงไปดูเหมือนว่าจะมี
ครับ
point บวกเด้งขึ้นมาแบบวันนี้
เออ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 
แล้วก็จะเราก็เข้าไปซื้อโอ้โหด้วยความบันเทิงมากโอ้ตลาดมันรับข่าวไปแล้วซื้อไปแล้วแล้วก็โดนตบลงมาอีกมันจะเป็นสภาวะนี้
เออต้มกบ ไอ้แบบนี้เนี่ยสถานการณ์แบบนี้โหดกว่าแบบลงแรงๆนะ
อืม
ต้องครับเพราะว่าลงแรงๆเนี่ยเราตัดสินใจง่ายมันเป็น
อืม
accident พอมันเป็น
อ่า
accident เรารู้ว่าถ้าเราถือทนหน่อยเดี๋ยวมันก็มาหรือสวนซื้อสวนกลับเข้าไปมันก็จะมา
ค่ะ
ครับ
นะครับดังนั้นผมคิดว่าภาพของการลงทุนเนี่ยมันจะเข้าสู่โหมด ถ้าศัพท์ที่วันนี้เขาใช้ก็คือ time correction
อืม
อ๋อถึงเวลาการปรับฐาน
ถึงเวลาของการซึมลงยาวอันนี้วันนี้เนี่ยบูมเบิร์กเขามีไปสัมภาษณ์คนหนึ่งที่น่าสนใจเขาเป็นผู้จัดการของ global fund แห่งหนึ่งซึ่งเป็น top fund ของอเมริกานะติดอันดับ3แล้วก็ผลตอบแทนดีมากๆเนี่ย
ครับ ครับ
เขาก็ออกมาเตือนเลยว่าตลาดอะดูชิลเกินไปกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น
อืม
เขาบอ
อืม
อันนี้เห็นด้วยเห็นด้วย
กว่า บรรดา momentum trader หรือพวก passive หรือพวก
ค่ะ
passive investor ต่างๆเนี่ยเตรียมมันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องรู้สึกแย่ที่สุดแล้ว
อืมอืม
อืม
และเนิ่นนานมันจะทอดระยะเวลาแล้วระยะเวลานานเพราะว่าภายใต้สภาพคล่องที่กำลังจะหายไปเนี่ยตลาดจะซบเซาลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
อ่าค่ะ
ก็ตลาดหุ้นไทยก็เตรียมต้องเจอสภาวะแบบนั้นนะครับข่าวดีก็คือภายใต้สภาวะแบบนั้นไม่ใช่หุ้นทุกตัวที่จะลง
อืม
นะข่าวร้ายก็คือมันจะหาหุ้นเล่นยากมากขึ้นและเราจะถูกหลอกกันง่ายมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ
โอ้โห
นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเราย้อนเวลากลับไปดูช่วงเวลาที่ตลาดหุ้นไทยสภาพคล่องบางๆเช่นปี 2018
อืม
2017 2018 แล้วก็ 2019 3 ปีนี้เนี่ย หุ้นใหญ่เนี่ยจะอยู่กับที่
ครับ
อ่าค่ะ
หุ้นค้าปลีกอย่างที่บอกนะฮะว่า จะปีให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าบรรดาหุ้น
อืม
อืม
อื่นๆนะครับ หุ้นสื่อสาร หุ้นโรงพยาบาลจะพอเอาตัวรอดได้
ครับ
ค่ะ
นะครับแต่หุ้นที่จะเละเทะเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลางกับเล็ก
อืม
อ๋อค่ะ
เละเทะเลยคือโดยภาพรวมจะเละแต่มันอาจจะมีบางตัวที่มันเป็น the star ขึ้นมาได้นะครับซึ่งก็ต้อง
ค่ะ
selective ให้ดีจริงๆ
แหมพี่ปิงแต่ว่าต้องบอกนาทีนี้มันมีธุรกิจ
ครับ
S curve <laughs> ก็บอกว่าไม่แน่ใจว่าตัวเนี้ยมันจะทำให้แบบมีหุ้นที่น่าสนใจ ไว้รอหรือเปล่านี่นะคะ
ใช่ครับก็จะเป็น story หุ้นตัวไหนที่ story เด่นจริงๆแล้วก็ บรรดาผู้รับผิดชอบหุ้นทั้งหลายเนี่ยเขารับผิดชอบได้ดีมันก็จะมา
<laughs>
คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า
Market Maker
ต่างชาติถอนออกไปมันทำให้บรรยากาศตลาดซบเซาแต่เงินในประเทศมันก็ยังมีหมุนเวียนอยู่
ค่ะ
แล้วเงินในประเทศก็ยังเยอะยังเยอะยังเยอะ
นะครับ ใช่มันก็จะมีสลับหุ้นเล่นไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันก็จะเลือกตัวมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นทำให้เราเหนื่อยใจในการลงทุนมากขึ้น
ค่ะ
อืม
ค่ะ
มันก็ต้องตัดสินใจให้ดีจริงๆในการที่จะพิจารณาแต่ละตัวมันจะแบบโอ้โหหุ้นเล็กมี
ค่ะ
story ดีใส่เลยใส่เลยแบบที่ผ่านมาเนี่ยจะไม่ค่อยได้แล้ว
ครับ
นะครับอันนี้คือก็ต้องยอมรับแต่ว่า โดยรวมๆผมก็อย่างที่บอกครับว่ามันคงไม่ได้ลงแบบพังพินาศทั้งหมดแต่มันจะเป็น
ต้มกบ
ค่ะ อ่า
ต้มกบ
ต้มกบไปเรื่อยๆ
อ่า
ค่ะ
เราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มติดหุ้นมากขึ้นมากขึ้นมาก
<laughs>
อ่า
ขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ
ค่ะ โอ้ดังนั้นพี่ปิงคือตอนนี้มันจะเข้ากลางเดือนแล้วทยอยปลดภาระไปบ้างแล้วใช่
ครับ
ใช่
แล้วหรือยังคะ
ใช่ใช่ครับผม หลังจากที่ผมพี่เอกจำหน้าผมแล้วเป็นมีเขาอยู่บนหัวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเป็น
กระทิงหนุ่มกระทิง
บูมา
กระทิง
หนุ่ม
ตลอด
ตอนนี้จะกลายเป็นหมีละจะกลายเป็นหมีละ
ใช่ผมคิดว่าผมไม่เอาแล้วผมพูดจริงครับผมพอเห็นสภาพอาการตลาด
เขาทำ โอ้ค่ะ ค่ะ
เมื่อวานเนี่ยผมเห็นแล้วผมแบบเฮ้ยมันไม่น่าเล่นแล้วอ่ะ
อืมอืม
นะครับ
ใช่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 
มันต้องลดลงมาบางตัวแล้วก็อาจจะต้อง
ค่ะ
จำเพาะเจาะจงเหลือค้าปลีกไว้เหลือโรงพยาบาลไว้เหลืออะไรก็ได้ที่ไม่เสียเปรียบตอนเงินเฟ้อ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เป็นไปที่พวกนั้นนะครับแล้วก็ระมัดระวังในการเทรดมากขึ้นถ้าจะเทรดหุ้นเล็กผมก็เน้นเข้าไวออกเร็ว
ค่ะ
นะฮะเข้าปุ๊บออก
อืม
ครับ
ปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ชัดเจนครับ
มี มีหุ้นอะไรฝากไว้ไหมคะเผื่อกลับมาสงกรานต์จะได้มาเจอพี่ปิงอีกรอบหนึ่งจะได้อ้าวนี่แหละ
ครับ
ภายใต้สถานการณ์นี้ผมก็มองว่าตัวพวก
ตัวนี้แหละ
AMC ยังเหมือนเดิมนะครับยังชอบอยู่เหมือนเดิมซึ่ง
ค่ะ
JMT เนี่ยไปแล้ว
อืม
อืม
เราก็เหลือ CHAYO
อ่า
นี่
ให้เล่น
ครับ
ก็ฝากไว้แล้วกันครับ CHAYO
ได้
ครับฝากCHAYOไว้